คะดรคะถ้าซื้อแบรนด์นี้ควรซื้อรุ่นไหนดีคะชาแนล
Chanel ก็คลาสสิกครับ อันนี้คือบอกเลยว่าต้องมีทุกคนต้องมีหนึ่งใบเนาะมันเป็นรุ่นที่อยู่ได้นานแล้วก็ราคาขึ้นตลอด
แล้วแฮร์เมสล่ะคะ
Hermes ก็ Birkin นะครับ เพราะว่า Birkin เนี่ยนิยมมากกว่า Kelly ถ้า Birkin เนี่ยมันจะออกแนวหรูหรา
Dior ล่ะคะ
ถ้า Dior ก็รุ่นยอดนิยมเลยครับ Lady Dior ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับสาวหวานเนาะถือได้สะพายได้ ก็ใช้งานได้จริงตอนนี้แบบออกมาหลายขนาดมากๆ
หลุยส์วิตตองค่ะ
เยอะอะหลุยส์วิตตองคือมันไม่มีรุ่นที่แบบว่าเป็นเรือธงอะเนาะเพราะว่าถ้าเมื่อก่อนแบบวัยรุ่นก็จะใช้แบบ Speedy กับ Neverfull อันนี้ก็คือแนะนำว่าวัยรุ่นใช้ได้ เพราะว่าใช้ง่ายดูแลรักษาง่ายแล้วก็ราคาไม่แรง แต่ถ้าผู้ใหญ่หน่อยก็แนะนำเป็น Dolphin ละกัน Dolphin มันจะมีหลายขนาดถือแล้วให้อารมณ์แบบหรูหรา
กุชชี่ค่ะ
ถ้ากุชชี่ก็ Horsebit เลย Horsebit นี่คือเป็นรุ่นคลาสสิกของกุชชี่ที่ทุกคนซื้อได้แล้วก็ไม่แพงแล้วก็ทนมากๆ อันนี้ Horsebit แนะนำถ้า
ซีลีนค่ะ
Celine ตอนนี้ก็เป็น AVA Celine เนี่ยถ้าเป็น AVA ก็คือใช้ง่ายใช้ได้ตลอดแล้วก็ทน ถ้าใครที่สนใจคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Dr.Brandname ไว้ด้วยนะครับ